เมื่อไม่นานนี้ก็มีการดีเบตกันระหว่างศาสนาคริสต์และศาสนาพุทธนะครับ พระพุทธเจ้าท่านก็เคยตรัสถึงศาสดาศาสนาอื่นนะครับ สมัยนานมาแล้วนะครับ มีศาสดาชื่อว่าโชติปาละอารักกะสุเนตตะเป็นต้นนะครับ เป็นเจ้าลัทธิปราศจากความกำหนัดกาม อันนี้หมายถึงเป็นผู้มีฌานประพฤติพรหมจรรย์นะครับ เมื่อเทศสอนลูกศิษย์สาวกหลักร้อยหลักพันคนนะครับ ผู้ใดเลื่อมใสศรัทธาปฏิบัติตาม ย่อมเข้าสู่เทวโลกบ้างพรหมโลกบ้างครับ ดังนั้นไม่ว่าศาสนาใดก็ตามที่สอนให้ทำดีถือศีลนะครับ ย่อมเข้าสู่เทวโลกคือสวรรค์6ชั้นได้นะครับ ส่วนศาสนาใดที่สอนการประพฤติพรหมจรรย์ การทำสมาธิ การเจริญจิตแผ่เมตตา ย่อมไปสู่พรหมโลกได้นะครับ แต่ศาสนาพุทธเราสอนให้พ้นจากทั้งเทวโลกพรหมโลกนะครับ สอนให้พ้นจากภพทั้ง3ครับ